ตอนนี้กำลังจะนั่งรถเมล์จากหน้ามหาวิทยาลัยไปย่านเฉาหยางนะคะ เฉาหยางก็คือแหล่งรวมการค้าพวกแบบเสื้อผ้ารองเท้าหรือแบบของกินเยอะมาก เหมือนกับเยาวราชสำเพ็งประตูน้ำแพลทินัมคือจะไปดูไม้แบดมินตันให้น้องชายนะคะ มีนักศึกษาไปกับเราด้วย ชื่อน้องไอดินครับ เดี๋ยวน้องก็จะไปศึกษาต่อที่ประเทศไทยนะคะ จังหวัดบึงกาฬ เป็นคนที่ไม่ค่อยดูอุณหภูมิที่นี่เลยนะ วันนี้ 19 องศาแต่ใส่แบบอย่างหนา อย่างร้อน ใส่กางเกงที่มันมีผ้าแบบนี้ข้างในในอุณหภูมิ 19 องศา ร้อนมาก ตอนนี้ ถนนเส้นนี้นะคะ ก็คือรวมสถาบันการศึกษาทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนนะคะ อันนี้ก็คือโรงเรียนตำรวจ นี่ก็คือโรงเรียนอาชีวะนะคะ ในเมืองก็ยังจะมีบ้านแบบทรงเก่าอยู่นะ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยน ทางการยังไม่ได้ให้รื้อหรือว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่ ส่วนหมู่บ้านนี้ก็คือไม่ค่อยมีคนมาอยู่เลย สร้างแบบเยอะมากเป็นหลังๆ เพราะว่ามันแพงมาก มีคนมาอยู่ไม่กี่หลัง นอกนั้นคือร้าง ตอนนี้กำลังจะนั่งรถไฟใต้ดินนะครับ ภารกิจของเราคือตามหาไม้แบดมินตันนะคะ อยู่ที่เฉาหยาง แต่ว่าเดี๋ยวจะนั่งรถไฟใต้ดินไปที่ตรงย่านมหาวิทยาลัย Guangxi นะคะ ก็คือไปตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ้าของเป็นคนไทย อยากกินเหมือนกันนะเนี่ยปะตอนนี้ก็คือเลือกระหว่างเดินไป10 นาทีเพื่อจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับขี่มอเตอร์ไซค์สาธารณะไป เราก็ <laughs> เลือกขี่มอเตอร์ไซค์ไป ความสะดวกแล้วก็หิวข้าวแล้ว ก็คือหน้ามหาวิทยาลัย Guangxi นะคะ เมื่อกี้มีร้านอาหารไทย ร้านชาไทย ข้างหน้าก็ขายของกินเยอะมากอุ้ยมีหนังสือมือสอง น้องสาวเฟิร์นก็มาเรียนที่นี่นะ ระแวกหน้ามอนะครับ ของกินเยอะมาก ร้านหนังสือมือสองคือเยอะมากเลย ดีจังเลยอ่ะ ตอนนี้เขายังไม่เปิด เขาจะเปิดตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นคือคนมหาศาล ร้านชาไทย ตรงนี้มีอยู่2ร้าน นี่คือประตูข้างนะคะ มหาวิทยาลัย Guangxi มหาวิทยาลัยใหญ่ของมณฑล Guangxi มากินก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัย ยิ้มกว้าง นี่ก็คืออยู่ด้านข้างของประตูของมหาวิทยาลัย Guangxi นะคะ เมนูภาษาไทยนะคะ แล้วเขาก็มีภาษาจีนให้ ดีจังเลย
ภูเขาอยู่นั่นนะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็เรียนภาษาจีนไปด้วยจากเมนู เพราะว่าเขาเขียนตรงกันหมดเลย นี่พริก
นี่ก็น้ำปลา
ผัด พริกเผ็ด น้ำปลา
เหม็น
ดมทำไม
เหม็นมาก
<laughs> ชามใหญ่มาก จะกินต้มยำต่อไม่ได้เลยอ่ะ ใหญ่มากเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ กินคู่กับชาไทย อุ้ยดูช้อนเขาใหญ่มาก สะใจไปเลยค่ะ มีขนมปังชาไทยและขนมปังสังขยา นี่คือร้านหนังสือมือสอง มันดีมากเลยทุกคน คือเด็กนักศึกษาบางคนไม่อยากจะซื้อหนังสือใหม่เพราะว่าราคามันสูง เขาก็เลยมาซื้อมือสอง แล้วมือสองบางคนคือเขาเขียน นี่ <laughs> ดีมากเลยอ่ะ ดูดิ มีเขียนไว้นะ นี่คนนี้ไม่ได้เขียนอะไรเลยอ๋อมีอยู่หน่อยนึง นี่ก็คือใหม่เอี่ยมอ่อง <laughs> ไม่ได้เขียนอะไรเลย ส่วนมากจะเป็นหนังสือที่นักศึกษาเขาเรียนจบแล้ว แล้วเขาก็ทิ้งไว้ที่หอ แล้วพวกอาอีพวกแบบแม่บ้านอ่ะเขาก็รับมาแล้วก็มาขายต่อร้านหนังสือมือสอง ร้านหนังสือมือสองก็ขายต่อให้กับนักศึกษาที่สนใจ มีหนังสือใหม่ก็มีนะทุกคน นี่คือหนังสือใหม่ แต่ก็เนี่ยมือสองก็มีเยอะมากเลย มีทั้งตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยเลย ก็มาดูได้นะ นี่ก็มีบอกนี่ อู่เหนียนจีป.5 ป.4 ป.6 ป.3 นี่คือรวมพจนานุกรม พจนานุกรมจีนแล้วก็มีอังกฤษนิดหน่อย ที่จีนจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษช่วงประมาณป.3
อเดงก็จำได้นี่ก็คือเซนเอมี่ตามิง แล้วก็นี่ก็คือแม่ของ เอ็นกับ เอมี่
อันนี้คือ หนังสือคณิตศาสตร์ของมัธยมต้นนะคะ คณิตมต้นนะทุกคนที่จีนเรียนกันขนาดนี้เลยดู โอ้โห อันนี้คือวิทยาศาสตร์มต้น โอ้โห ได้มาหนึ่งเล่มนะคะของเด็กน้อย ว่าได้หนังสือเกี่ยวกับประวัติสถานที่บ้านเกิดของเขานะครับ <laughs> หลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับ เราก็มาสถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่แบบ
นี่
คนเดิน
ก็คือเรียกว่า三街两巷นะครับ
นี่
เย่มาเร็วมาเร็ว
วิน่ารักมากเลย <laughs> แบดมินตันไว้ก่อนนะ ขอดูตรงนี้ก่อน <laughs> น่ารักเนาะ
16ตัว
แฮร์รี่พอตเตอร์อะ
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
แย่ เฮอร์ไมโอนี่
อ๋อใช่
รอน น่ารักมาก มันใส่ตรงมือได้ด้วย มันเป็นแบบตัวเขียวๆ น่ารักอ่ะ มีหลายแบบเลย โอ้ ทำไมแฮร์รี่พอตเตอร์หัวเถิกจัง <laughs> ทำไมอยู่โถฝา <laughs> โถฝาอยู่ข้างบน
นี่ไม่ใช่อ๋อนี่ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ <laughs> ผมน้องกลับมาแล้ว ใครไปแกล้งน้องอ่ะ <laughs> ไปหัวเถิกจัง <laughs> ไปหาไม้แบด นี่คือเป็นซอยเกี่ยวกับพวกแบบขายเครื่องเงิน นี่ เครื่องเงินข้อมือ เงินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่สิ่งที่เราต้องการก็คือยี่ห้อนี้นะคะ แบรนด์ Li-Ning ป่ะ
นี่ก็คือซื้อ3ตัวก็ลดหน่อย15%แล้วก็ซื้อ2อย่างก็คือลดหน่อย 10%
โอ้ดีมากดีมาก โอ้รองเท้า
ยัง
ซื้อสั่งเหรอวะ
อยู่นี้
เสื้อเหรอ
ใช่
โหมีชั้นล่างด้วย บอกว่าร้านนี้ใหญ่
ใหญ่กว่าเมื่อวานนะ
ใช่ เมื่อวานที่สนามกีฬามีแค่บูธเดียวสั้นๆ
โอ้
สั้นๆ เล็กๆออกงงแล้วภาษา
อร่อยมาก ร้อนมาก
三 U 是吗？
对，
那个就是三 U，
三 U 四 U 可以
四 U 这个，
3U 4U 有什么区别啊？
四
四 U 的话它没那么挑人的，
什么？
就是没那么挑人群的，就是不挑人。
มาดูของแล้วนะครับ แต่แพงกว่าที่ไทยอีกอะที่ไทยอะขายประมาณ 6,500 แต่ที่นี่ขาย 7,000 กว่าขนาดลดแล้วนะ นักศึกษาเขาก็เลยมาดูกระเป๋านะคะ ไหนๆก็นั่งรถมา
帮我查一下。
ดูรองเท้าดิ สีสันสดใสมาก ดูสีดิ จี๊ดจ๊าดมาก คือรองเท้าเด็กอย่างเท
你好，帮我拿一下这个包下来给我看一下。
่ นี่ก็มีหมวก <laughs> มันเป็นหมวกสำหรับเด็กน้อยอ่ะ <laughs> คนหล่อของฉัน อันนี้ก็คือรุ่นเดียวกับเซียวจ้านที่ใส่ นี่ก็คือ เสื้อตัวเดียวกับเซียวจ้านที่ใส่นะครับ เฮ้ยเท่อะ มันมีความเป็นแบบว่า จีนๆลายที่มันเป็น แบบนี้ แล้วก็กระดุมจีนสวยดี ให้น้องชายใส่จะเหมือนเซียวจ้านไหมอะ <laughs> มาสิ่งนี้เพื่อจะดูของให้น้องชายนะคะ แต่ของนั้นก็คือไม่มี <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่ไม่มี เพราะว่าแพงไป แต่ว่าคนนี้ที่มาเป็นเพื่อนนั้นกลับได้ของอะ กลายเป็นนักศึกษาที่ได้ของแทน โดนไปเท่าไหร่ 5,000 6,000 กว่าบาท
6,000แล้ว
6,000 กว่าบาท
ไม่ใช่ 5,000แล้ว
5,000 กว่าบาท <laughs> นี่คือผู้ติดตามนะคะ ผู้ติดตามมันจะได้ของกว่าคนที่ตั้งใจจะมา
ไม่อยากไปกับไม่อยากไปเล่นกับ
ไม่อยากมากับอาจารย์แล้ว <laughs> ขอโทษ
ไม่อยากไปเล่นกับอาจารย์แล้วตรงนี้ใช้1,000หยวน ไม่อยากไปแล้ว
<laughs> ผู้ติดตามได้ของ <laughs> ผู้ตั้งใจมาไม่ได้อะไร ดูกระเป๋าใบใหม่ โอ้ยโอ้ซินเปาๆนะนี่
ยังอีก1 ชั่วโมง ยังอีก1 ชั่วโมง
อยากเดินต่อใช่ไหม
ไปหาลูก ไม่ต้องแม่ไม่ต้องหาลูกใช่ไหมอ่ะ
<laughs> บอกอาจารย์เลทไป1 ชั่วโมงค่ะ ฝากไว้ก่อน6 โมงเย็นค่อยไปรับ กำลังนั่งรถกลับไปมหาวิทยาลัยนะครับ เด็กน้อยเลิกเรียน5 โมง แต่บอกอาจารย์ไว้ว่าเดี๋ยว6 โมงไปรับ กลับมหาวิทยาลัยของเราดีกว่า ลมเย็นสบายมาก 78 องศา กลับมามหาวิทยาลัยแล้วทุกคน นี่กำลัง นั่งรถ เข้าไปข้างในนะครับ ทัน6 โมงรับบัตรน้อย <laughs> ทันอยู่ ไปจ้าหมดไปแล้ว1 วัน